อุโมงค์ต้นไม้ที่ปลูกเอาไว้ความยาว360กว่าเมตรอะพื้นที่15ไร่กว่าจังหวัดมัน70กว่าจังหวัดเนาะที่นี่ผมปลูกราวๆ60กว่าจังหวัดต้นไม้อะ ที่มันปลูกไม่ขึ้น
อ๋อ
ครบ77จังหวัดนี่เพราะว่าต้นไม้บางชนิดมันไม่รอดต้นไม้ประมาณราวๆ10,000กว่าต้นนี้ผมปลูกเอง
อ๋อ
อีก 2% นี่แม่เขามาช่วยปลูกไผ่ปลูกอะไรเงี้ยบ้างครับผมทำโซนนู้นเสร็จแล้วก็ขยับมาขยับมาแล้วก็มาทำโซนนี้พอโตเสร็จปุ๊บเข้าไปโซนนู้นโซนนู้นโซนนู้นนี่มะฮอกกานี
โอ้น่าภูมิใจ อ๋อ ครับ
อันนี้เป็นยางนานี่ตะเคียน
เทียนโอ้
ไม้ต้นไม้ประจำจังหวัดสุรินทร์คือต้นเต้ แต่ ต้นไม้ดอกประจำจังหวัดสุรินทร์คือต้นเงินกราวสวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สวนเอ็นดูฟาร์มรัก บ้านตาโสนตำบลชุมแสงอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์ครับผมอาจารย์ดรพิสุทธิ์พงษ์เอ็นดู หรือเรียก ชื่อเล่นก็คือดรดามครับเป็นอาจารย์สอน อยู่ที่คณะเทคโนโลยีการจัดการมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสุรินทร์ครับตรงนี้จะเป็นอุโมงค์ต้นไม้ที่ปลูกเอาไว้ก็ ความยาวก็จะอยู่ราวๆประมาณ360กว่าเมตรอะ
โอ้
ครับนี่ผักหวานป่าเนี่ยจะปลูกกับไม้แดง นี่คือผักหวานป่า
อ๋อ
มีราวๆประมาณ100กว่าต้น อยู่เนี่ยครับเนี่ย
อาจารย์ปลูกแบบไหนฮะใช้อะไร
ใช้วิธีการก็คือจะมีเหล็กผมจะใช้เหล็ก เจาะเข้าไปเหล็กก็จะยาวราวประมาณนี้ครับ
อืม
เจาะไปเลยปึ๊บ แล้วก็ดึงมาเสร็จแล้วผมก็เอาเมล็ดถั่วงอกอะหยอดเข้าไปแล้วก็บีบอย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ยฮะเหลือไว้แต่หัว
อืม
ก็ รอดประมาณ 98% ที่มันตายนี่เพราะว่า อาจจะไปเหยียบมันบ้างอะไรบ้างครับไม้แดงจะเป็นพี่เลี้ยง แต่จริงๆแล้วมันก็สามารถปลูกกับไม้อื่นๆได้นะครับมี ยางนาพยุงพยอม มีหลากหลายครับจะบกก็มี
จริงๆจะบอกไม่ค่อยมีคนปลูกนะอาจารย์
ไม่ค่อยมีครับแล้วปลูกแล้วมันไม่ค่อยโต
เอ้ย
ครับ พอมันไม่ค่อยโตเนี่ยมันโตช้าใช่ไหมผมก็นึกว่ามันตายแล้วตอนนั้นเล็กนิดเดียวขนาดนี้ผมซื้อมาแล้วผมก็เลยปลูก ยางนาทับไปรอบหนึ่งปรากฏว่ามันมีคู่แข่งก็เลยโตเอาโตเอาเนี่ย
เผลอๆโตกว่าอย่างนา
โอ้นี่ครับมันโตมาก ฝั่งเนี้ย5 ปี
อืม
5 ปีฝั่งเนี้ยฮะเฉพาะตรงเนี้ย5 ปีแต่ตรงนี้4 ปีกว่า ทำทีหลัง เพราะว่าครั้งแรกนี่มาทำฝั่งนี้
ครับ
นี่มะฮอกกานี
ครับ
อันนี้เป็นยางนานี่ตะเคียน
เทียนโอ้เนี่ยแต่ตะเคียนไม่กลัวผีเหรออาจารย์
ทอง โอ้ไม่ละผมปลูกที่นี่ตะเคียนมีราวๆประมาณ300กว่าต้นครับ
ใช่ไหมอืม
แต่ก่อนเนี่ยมันพื้นที่ตรงนี้มันเป็นป่าตราด
โอ้
ต้นยางพลวง
ยัง
ครับบ้านเราเรียกต้นคลองอ่ะเดิมคลองอ่ะครับ
ดำคลองอ่ะดำคลอง
ครับพลวงที่นี่ไม่มีแล้วแต่ผมก็ปลูกไว้ต้นสองต้น
พลวงต้องปลูกเพราะว่ามันหายากอาจารย์
ครับ หายากแล้ว
ต้นมันตรงนะ
ครับ
ตรงดิ่งเลยนะ
ต้นครับ
ปลูกไว้
เนี่ยฮะ
อนุรักษ์ไว้นะ
พื้นที่ประมาณจากฝั่งเนี้ยมาถึงตรงเนี้ย ผมปลูกมัน น่าจะราวๆ70-80 ต้นนะครั้งแรกนะ
ครับ
คือผมทำครั้งแรกก่อนเอาแนวคิดของพ่อคำเดืองนั่นแหละ ครับมาทำตรงนี้ก่อน
อืม
คือพอทำแล้วมันโตผมถึงขยายออกไป
ครับ
คือทำคนเดียวก็ไม่ได้จ้างใครครับ ก็
อืม
ค่อยๆทำแต่ละโซน ใช้ระบบหอบระบบหิ้วก็คือหอบหิ้วน้ำมารดสมัยก่อน
ครับ
ครับ
โอ้แบบนั้นเลยนะ
ครับนี่ฮะสมัยก่อนนะ
ครับ
แต่ว่าพอมันช่วงหลังๆมาก็ทำระบบน้ำค่อยๆมี
ถ้าใจไม่รักจริงไม่ทำหรอกอาจารย์
ครับนี่ต้นกระถินเทพาค่อยมี
ถ้าใจไม่รักจริงไม่ทำหรอกอาจารย์
ครับนี่ต้นกระถินเทพา ต้นกระถินเทพาผมให้ทายว่ากี่ปี เนี่ย3 ปีกว่านะ
สาม
ครับ
โอ้
นี่คือ3 ปีกว่า
3 ปีใหญ่กว่า5 ปีเยอะเลยนะอาจารย์เท่าตัวเลยนะ
ครับ ครับเพราะว่า 7-8 ปีนี่ก็จะตัดแล้ว
โอ
นี่เป็นกระถินเทพาตรงมาก
้ มันตรงเนาะกฐินเทพานี่มันตรงดี
กระถินเทพามีประมาณ 500-600 ต้นที่นี่
ครับ
ผมปลูกไว้ ก็ปลูกผสมผสานไปฮะนี่คือโตมากและตรงมาก แล้วมีประมาณ500กว่าต้นอ่ะมันสวยในฝั่งโน้นโตมากก็ผมปลูกประมาณราวๆ
มัน
400-500 ต้นอันเนี้ย6 ปีโตนี่
อย่าง นา
ครับยางนาอันนี้คือตรงกลางของสวน
ครับ
เพราะว่าพื้นที่15 ไร่กว่าผมตัวอันนี้ผมทำคล้ายๆจะทำเป็นเหมือนสะดือ คือตอนนี้ผมปลูกไผ่ซางหมุน ตอนนี้ไผ่ซางหมุน19 กอฮะรอบเนี้ย
อ๋อ
แล้วมันจะขึ้นสูงมันจะกลายเป็นเหมือนพุทธมณฑลอ่ะอันนี้3 ปี ครับทั้งหมดนี้ปลูกพร้อมกันโดยใช้กล้วยเป็นพี่เลี้ยงแต่ว่านี่กระถินเทพานไปแล้ว
ดูดิ โอ
ใหญ่มากผมทำโซนนู้นเสร็จแล้วก็ขยับมาขยับมาแล้วก็มาทำโซนนี้พอโตเสร็จปุ๊บเข้าไปโซนนู้นโซนนู้นโซนนู้น
้ อ๋อ
เลยทำทั้งหมดนะครับ
ทำเองไม่เลยต้องจ้าง
ผมไม่จ้างเลย 98% ของต้นไม้ประมาณราวๆ10,000
ครับ
กว่าต้นนี้ผมปลูกเอง
อ๋อ
อีก 2% นี่แม่เขามาช่วยปลูกไผ่ปลูกอะไรเงี้ยบ้างครับ
โอ้มันน่าภูมิใจ
จังหวัดมัน70 กว่าจังหวัดเนาะที่นี่ผมปลูกราวๆ60 กว่าจังหวัดต้นไม้อะ ที่มันปลูกไม่ขึ้นครบ77
อ๋อ
จังหวัดนี่เพราะว่าต้นไม้บางชนิดมันไม่รอด อันนี้ไม้รังตระกูลเดียวกันกับไม้ใกล้ๆกับ
เดิมเรียง
ไม้จิก
เหมือนต้นจิกเนาะแต่ใบมันสั้นป้อมๆนิดนึง
ใบมันจะกลมๆหน่อย เห็ดมันเริ่มออกแล้ว
อืม
ผมก็ไม่นึกว่ามันจะเห็ดมันจะเริ่มออกเนาะเยอะมาก
อาจารย์มีที่หลบภัยเยอะเลยนะ
โอ้ ใช่ต้นกระถินเทพานี่เห็นไหมพอดีผมย้ายไม่ทัน
<laughs>
แล้วผมก็ปล่อยเลยนะ ปล่อยมันก็เกิดอ่ะ
อาทรไม้เนื้อแข็งนะเนี่ย
ครับ
ใช่ไหม
ครับไม้สวย
เป็นไม้เนื้อแข็ง
ครับไม้เนื้อแข็งแล้วก็ไม้มงคลก็
ไม้ดี
คือที่นี่แปลกอย่างหนึ่ง ที่นี่ ประมาณราวๆสักตอนเย็นอ่ะ6 โมงกว่า6 โมงถึงคือค่ำปุ๊บเนี่ยหิ่งห้อยเยอะมากครับเนี่ย แล้วก็ใครที่ชอบดูหิ่งห้อยเนี่ยคือทุกคนก็จะมาแล้วก็จะมาดูหิ่งห้อย ครับไม่น่าเชื่อมันจะมีหิ่งห้อยนะมีเนี่ยที่เดียว หิ่งห้อย เยอะมากช่วงเย็น <laughs> ไม่น่าเชื่อ
อ๋อ
อันนี้ต้นอบเชย
อ๋อ
อบเชยนี่เป็นอบเชยไทย อบเชยเขาจะเอาเปลือกมันเอาไปตากแล้วก็ไปต้มพะโล้ ออกที่นี่ต้นทองกวาวมีสองชนิดออกเหลืองกับออกดอกแดง
อ๋อทองกวาว
กว่าอันนี้ต้นอินทนิน อันนี้ต้นมันปูเอาไว้กินกับลาบ
อ๋อ
และไอ้นั่นมันเยอะมากไอ้ อะไรแมงอะไรนะแมงกินนูนมันจะมากินมันก็จะเคาะเคาะแล้วก็ไปทอด <laughs> เยอะมากใบมันอันนี้เนี่ยนี่
มันปูอ๋อ
ไม้เขาเรียกไม้ดอกประจำจังหวัดสุรินทร์ ไม้ต้นไม้ประจำจังหวัดสุรินทร์คือต้นเต้แต่ ต้นไม้ดอกประจำจังหวัดสุรินทร์คือต้นเงินเกลา ปลูกไว้เลยเหมือนผมเนี่ย
ผมว่าจะทำเป็นศูนย์เรียนรู้ต้นไม้พันธุ์ยากๆที่ไหนได้อาจารย์ทำหมดแล้วผมไม่ทำแล้ว
มันก็ปลูก ไม่ปลูกแล้วก็ช่วยกันอนุรักษ์ อันนี้ต้นรู้สึกว่าสมุนไพรวาสนานะ
วาสนาอ๋อ
ครับวาสนาพวกที่เขาไปทำเสน่ห์นะ
โอ้อาจารย์ดีเลยอาจารย์จะขอไป
ครับ เขาจะ ไม่รู้มันมีลูก
ทำยังไงอาจารย์มีวิธีไหม
ไม่ผม เรานี่แหละมีเสน่ห์ละ
ตัวเรานี่แหละ
ตัวเรานี่แหละมีเสน่ห์ แม่
สวัสดีครับแม่ แม่โยบลาเฮ้ยแม่ โยบลาเฮ้ย สมุยมันเดินปริ้งอยู่
71แล้ว แข็งแรงแล้วให้มาอยู่สวนแล้วต้นหมุย
อันนี้คือต้นหมุยเนาะ
และจริงๆเราไปผัดกับข้าวคนเดียวจะผัดกับข้าวแล้วก็ไปผัดกับไอ้พวกเนื้อแกะเนี่ย
อ๋อ
แต่อันนี้มันทำลายความ กลิ่นมันอะ
กินมันแปลกๆเหมือนสมุนไพรนั่นนี่
ใช่ สมุนไพรครับ
อาจารย์ไปสรรหามาเนาะ
ก็ ไปทำมี
เข้าใจสรรหามาเนาะ
ครับ อันนี้ไม้ประจำจังหวัดอยุธยา อันนี้เป็นต้นกาวไม้ประจำอยุธยา คือคุณสมบัติของมันก็คือถ้ามันออกลูกมา ก็เอาไปทาเหมือนกาวได้เลยนะเวลาทำว่าวอ่ะใช่มันเหนียว
อ๋อมันเหนียว
ครับเยอะ
นี่เดิมโอ้ยอัน
ไม่อันนี้ต้นมะขามป้อม
นี้สักไหมแถวนี้
อะไร กระตุดปรี
ต้นปรีแบบ
ใช่ใช่
ต้นปรี
แถวนี้เห็ดไอน้ำหมากออกแล้วเห็ดน้ำหมาก
สาคร ครับอ๋อ
ครับโซนนี้
อาจารย์ใส่เชื้อไหมหรือว่าไง
ไม่ได้ใส่เลยมันไม่มีอะไรจะใส่
อาจารย์ก่อนตอนปลูกนี่ได้ ปรับสภาพดินยังไงหรือว่าขุดหลุมใหญ่แค่ไหน
ไปปรับเลยนะแม่เนาะตรงนี้ก็คือดินหน้าสระ ครับก็
เอา ขุดลงเลย
ผมก็เอากล้วยมาลงเอาฟางมาคลุม
อ๋อ ฟาง
ครับแล้วก็ปลูก
ใช้การห่มดินเนาะ
ปลูกกล้วย แต่ก่อนกล้วยเยอะมาก
ครับ
ว่าเป็น ปีบโดยปกติ มันจะเป็นปีบออกสีขาวใช่ไหม
ครับ
ไอ้นี่รู้สึกว่ามันจะปีบจะออกเป็นเหมือนออกฉับไปชมพูอ่ะ ต้นทองหลาง
อ๋อ ทองหลางผมมีเยอะ
ก็ดินไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกครับแต่ว่าเรา
ผมปลูกต้นไม้เนี่ยผมใช้ทองหลางแซมนี้นะ 2,000 ต้นนะผมจะใช้แซม
อ๋อใช่นี่จริงๆนี่คือแนวคิดดีมาก
ครับ เดี๋ยวต้องตัดออกแหละมันโตเร็วเกินไป
เหรอครับมาฝั่งนี้ฝั่งนี้เป็นอุโมงค์ไม้แดงครับ สอง
ไม้แดงที่สวนผมมันชอบล้มอาจารย์
ใช่ใช่
ล้มง่ายกว่าชาวบ้านนะ
ใช่ อันนี้ล้มเหมือนกัน
ล้มง่าย
ข้อเสียมันก็คือถ้ามันโดนไม่ควรปลูกแบบริม แล้วก็ไม่ควรปลูกที่มันชุ่มน้ำ
ครับ ล้มต้นใหญ่ขนาดนี้ยังล้มเลยนะ
ล้มครับล้ม ใช่ใช่นั่นของผมก็ล้ม
ผม
สมัยก่อนเนี่ยแถวนี้มันเป็นที่แรง
โอ้เป็นป่าอาจารย์แรงอยู่แล้วเนี่ย
ใช่ครับเป็นป่าเห็นไหมต้นป่านี่เป็นป่าจิกเยอะมาก
โอ้
จิกเยอะมาก
หาซื้อพันธุ์ยากนะผมค้นหาในกลุ่มต้นไม้โดนหลอกโอนเงินไปแล้วกำลังขุดอยู่ครับ
หมายถึงลูกมันใช่ไหม
ลูกมัน
อ๋อเดี๋ยวเพาะให้ ครับแต่ว่าโตช้า
ยางพลวงนั่นคือดำคลองนะครับ
ใช่ใช่ใช่นี่ยางพลวง เนี่ย
นี่ลักษณะยางพลวงมัน
นี่ต้นตำรับมัน
จะตรงดิ่งเลยนะ
โอ้ ตรงดิ่งเนี่ยฮะ
มันดัดเก่งไงตัวเนี้ย
โอ้คือครั้งแรกนึกว่าไม่โตหาพันธุ์ยากเหมือนกันไหม
คือ ยากและคนก็ไม่ค่อยปลูกเลย
ก็ ไม่ค่อยปลูก
ส่วนใหญ่จะปลูกอย่างอื่น
ผมก็เลยได้ต้นหนึ่งต้นสองต้นมั้งก็อาจจะต้นหนึ่งไม่รู้อยู่ตรงไหนแต่ว่า
ยูงยางนาไม้สักอันนี้เขานิยมกัน
ครับ
ไม้พลวงนี่คงจะ ไม้พลวงไม
โอ้ต้องปลูกไว้ต้องปลูก้ไว้
อะไรจะบกเนี้ย หายากเนาะหาคนจะปลูกยาก
ครับ นี่ต้นจิกไหมเนี่ย
นางก็โตช้าเหลือเกินตัวนี้
ช้าช้า ต้นอื่นเขาโตไปหมดแล้ว
ผมไม่น่า
นี่ผมก็ปลูกต้นตะยึงมันเป็นไม้ล้อมไม้อะไร
ไหนฮะอาจารย์
เนี่ยต้นตะยึงต้นนางกวัก
โอ้นี่ต้นโปรดผมเลย
ที่นี่ปลูกแล้ว200กว่าต้นเหลืออีก200กว่าต้นซื้อมาแล้วจะปลูก
โอ
เพราะว่าอยากได้ประมาณ
้
400-500 ต้น จะเพาะไว้
แผนผมคือดูว่าผมจะเป็นตะยึงตอนแรก ผมเพาะ400กว่าต้นนะอาจารย์ มันเพาะง่ายแต่มันโตยาก
แล้ว ครับครับก็เตอช้าต้องหาวิธีการปลูกใกล้กับไม้อื่นให้มันเป็นคู่แข่ง
อ๋อฮะ
ครับ พื้นที่จะถึงตรงนี้ อันนี้ผมก็เหมือนบริจาคที่ให้ทำถนนประมาณ2 เมตร
อ๋อฮะ
แบบที่คนอื่นจะแคบมากรถสวนทางวันนั้นผมก็ มันขยับให้ถนนเขาซะ2 เมตรนะฮะ
โอ้ดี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 
ครับ
ไปสร้างมนต์เนาะ
ครับ ไผ่ซางหม่นที่นี่มีประมาณ100 กว่ากอ อันนี้ก็จะเป็นไผ่หวาน3 ฤดู ครับต้นมันจะเล็กๆแบบนี้จริงๆถ้ามีน้ำเนี่ยมันจะออกตลอดนะครับ
อ๋อ
ครับเนี่ย อันนั้นก็เป็นไผ่กิมซุง ส่วนฝั่งนู้นที่เราเดินผ่านมาจะมีไผ่ เหลืองไผ่หลอดไผ่ข้าวหลามกาบแดง อะไรเยอะไผ่รวกเนี่ยประมาณ10
ครับ
กว่าชนิด
ดูดิ
คือโดยปกติปลูกยากเนาะตรงนี้มันเพราะมันแข็งดินมันแข็งเพราะดินจากมันเป็นดินสมองอะ
น ครับ
แต่ว่าดูต้นกระถินเทพามันขึ้นนะดู
ครับ
ต้นอื่นตายหมดแล้วนี่
ถ้าดินอย่างนี้ต้อง
กระถินเทพา
ขี้เหล็กเนาะ
ขับขี้เหล็ก
สะเดาขี้เหล็กมัน
ครับ
โอ้
เนี่ยฮะจริงๆก็ต้องเดินรอบอย่างเงี้ย
สุดยอดเลย อันนี้คือโซนตรงกลางนี่คือใช้ทำอะไร
ครับโซนนี้จะไว้ อยากจะปลูกผักอายุสั้นอะไรแบบเนี้ย
อ๋อดีดีอาจารย์ดีดีดี
เพราะน้ำระบบน้ำอะไรมันอยู่ตรงนี้
ครับ
แล้วบ้านเดินสักหลังหนึ่งให้พ่อเขาอะไรเนี่ย
ครับ
ผมปลูกตะเคียนเพิ่มเพราะชอบไม้ตะเคียน
อาจารย์ก็ชอบไม่เหมือนคนอื่นเนาะ
ครับชอบไม้ตะเคียนแล้วไม้ตะเคียนนี่ <laughs> มันชอบร่มเนาะนี่ปลูก
ครับ แล้วมันชอบความชื้นนิดนึงมันต้องที่ลุ่มเนาะ
ครับ ผมปลูกไม่เกิดผมก็
แต่มันก็อยู่ได้นะนี่
โตครับนี่โตนี่ดูโตมากผมถึงบอกไงว่า ไม้ ใครมาอยากได้หวยต้องมาที่นี่แหละ
ครับ
นี่ดูตะเคียนโตมาก
โอ้ตรงดีตัวนี้
ครับตรงมากเนี่ยไปถึงนู่นครับผมปลูกสลับกัน เนี่ยก็ประมาณนี้แหละครับ
หลังจากที่เราได้เดินชมสวนอาจารย์นะครับจน ทั่วพื้นที่แล้วนะครับ ก็ได้เกิดแรงบันดาลใจเยอะแยะมากมายนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจจะมาเยี่ยมชม
ครับ ครับ
อาจารย์สะดวกไหมสะดวกวันไหนครับอาจารย์ครับ
ประสานงานไปที่ Facebook ครับชื่อพิสุทธิ์พงษ์เอ็นดูครับเป็นภาษาอังกฤษสามารถติดตามเพจครับก็คือเอ็นดูฟาร์มรักเป็นภาษาไทยได้เลยครับแล้วก็
ครับ ครับ ครับครับ
สามารถติดตามช่อง YouTube ได้ครับเอ็นดูฟาร์มรัก channel เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่สามารถที่จะมาเยี่ยมชมได้ครับ
ครับครับโอเคขอบคุณมากนะครับอาจารย์ครับขอบคุณครับดีครับ
ครับสวัสดีครับ